ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
คุณครูยามดี ศรีบัวอ่อน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหก หมู่ เจ็ด ตำบลบ้านแดง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เป็นบุตรนายบุญหนัก ภูพวก และนางคำมุก ภูพวก ที่อยู่ปัจจุบัน อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับเก้า หมู่ที่หนึ่ง บ้านหนองบัว ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนชุมชนบ้านแดง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนสตรีราชินูทิศ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จบระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ที่วิทยาลัยครูอุดรธานี เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จบระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูอุดรธานี เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านดงยาง ตำบลบ้านแดง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ตำแหน่งครูสองระดับสอง เมื่อวันที่หนึ่ง เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนชุมชนบ้านแดง ตำแหน่งอาจารย์สองระดับห้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูโรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี อันดับคศสาม ครูชำนาญการพิเศษ สาขาวิชาการงานพื้นฐานอาชีพ ชีวิตสมรส สมรสกับนายจตุพล ศรีบัวอ่อน ตำแหน่งปลัดเทศบาล เทศบาลเมืองหนองสำโรง มีบุตรธิดาสามคน คือ หนึ่ง นายสิทธิกร ขยันกิจ พนักงานหน่วยบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองหนองสำโรง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สอง นายกีรติ ขยันกิจ พนักงานหน่วยบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลนาไหม อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี สาม นางสาวพิมชนก ศรีบัวอ่อน กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ผลงานแห่งความภาคภูมิใจ หนึ่ง เป็นบุคลากรต้นแบบการปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ จากหน่วยงานสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สอง ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี จากคุรุสภา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาม ได้รับรางวัล อนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาไทย เทิดไท้องค์วิสิฐศิลปิน จากสมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิง ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สี่ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ตริตาภรณ์ช้างเผือก และได้รับเหรียญจักรพรรดิมาลา คติประจำใจ เรียนรู้จากตำราใด ก็ไม่เท่าเรียนรู้จากความล้มเหลวของตนเอง
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่าเป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู